สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพลงนาวี สุทโธวา สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์นนาวาสุโธวา วันนี้ ผมจะมา ส่งการบ้านครับ ท่าที่หนึ่ง แกว่งแขนไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่สอง แกว่งแขนไปข้างหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่สาม หมุนไหล่ไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่สี่ หมุนไหล่ไปข้างหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ยก เข่า
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่สี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่
ทำเลยครับทำตามแม่ครับ
3 5 6 8 9
เก่งมากครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
มีท่านี้เลย ท่านี้
มีครับ ก้มลงไป10 ครั้งครับแม่นับ1 ถึง 10ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9
โอเคเก่งมากครับ วิ่งแต่ขวดน้ำครับ มายืนที่ขวดแรกครับเพลินเพลงมายืนที่ขวดแรก พร้อมพร้อมไป หนึ่ง เพลินนับให้เพลงด้วย โอเคค่ะ เพลินไป สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่เป็นไรครับ 7 8 9 10เก่งมากครับอ้าวคราวนี้วิ่งวิ่งวนเอาน้องเพลินหลบก่อนให้น้องเพลงวน10รอบไปน้องเพลง ไป โอเคไป อ้าวครบแล้วใช่ไหมเอาไปเพลิน โอเค คราวนี้วิ่งวิ่งรอบเอาน้องเพลงไป ไม่เป็นไรได้อยู่ครับวิ่งรอบเลย เอาเพลงก่อน เอาไปน้องเพลงวิ่งวิ่งรอบครับ เอาเพลินก่อนก็ได้ มาเอาหนึ่งครับ สอง สาม สี่ หนึ่ง
สอง สี่
อ้าวครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณครูก่อน บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ โอเคเก่งมากครับ